เรื่องอาเซียนและอาเซียนจีนถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าจีนนั้นเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการลงทุนในอาเซียน นโยบายของประเทศจีนที่ประกาศออกมาว่าในปี 2000 จะสร้างมูลค่าของการค้าขายระหว่างจีนอาเซียนถึง 1 ล้านล้านเหรียญนั้นถือว่าเป็นตัวกระตุ้น ที่ทำให้หลายๆคนในโลกนั้นต้องหันมามองอาเซียนที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเรามามองนะครับว่าสิ่งที่วันนี้จีนนั้นกำลังมาลงทุนกับอาเซียนถือว่าเป็นสิ่งที่เสริมแต่ในขณะเดียวกันจีนไปลงทุนเกี่ยวกับท่าเรือน้ำลึกในประเทศพม่าเพราะว่าปัจจุบันน้ำมันที่ประเทศจีนต้องนำเข้าจากตะวันออกกลางนั้นมีจำนวนมหาศาลเลย คิดว่าคงอาจจะมีจำนวนถึง 3-40% น้ำมันที่จีนได้นำมาจากตะวันออกกลางหรือมหาสมุทรอินเดียหรือทางใต้ของเอเชียนั้นก็จะต้องผ่านช่องแคบมาลากา แล้วก็ถึงจะเข้าถึงมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็เข้าไปสู่ประเทศจีนวันนี้จีนกำลังสร้างท่าเรือน้ำลึกเจาเพียวที่พม่าตรงนี้นั้นจีนได้วางท่อน้ำมันและท่อแก๊สจากเจาเพียวไปถึงที่มูเซเพื่อต่อเข้ากับเมืองเรลี่ความยาวของเส้นท่อนี้ไม่ถึง1,000 กิโลครับนั่นคือจุดเปลี่ยนที่พูดได้ว่าจีนนั้นตัดทางลัดของพลังงานที่จะนำมาจากตะวันออกกลางฉะนั้นตรงนี้แหละครับ กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงบนพื้นฐานที่จีนกล้าประกาศออกมาว่า1ล้านล้านเหรียญนั้นเป็นเป้าหมายเพราะว่านี่ก็คือเงื่อนไขครับว่าถ้าเรือน้ำลึกนั้นจะนำ การขนส่งธุรกิจหรือการท่องเที่ยวสารพัดอย่างนั้นผ่านอาเซียนนั่นเองในขณะเดียวกันนั้นจีนก็ยังสร้างรถไฟครับต่อระหว่างชายแดนจีนเข้าไปสู่ที่ท่าเรือน้ำลึกเจาเพียวเจาเพียวนั้นจะกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งพลังงานการขนส่งสินค้าที่จีนนั้นจะต้องส่งออกไปสู่ภาคตะวันตกถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าจีนนั้นจะส่งสินค้าออกไปสู่ภาคตะวันตกหรือตะวันออกของทั้งโลกนั้นจะมีสัดส่วนว่าจะต้องไปทางตะวันตกก็คือไม่ว่าจะเป็นอินเดียแอฟริกาตะวันออกกลางหรือสหภาพยุโรปนั้นเชื่อว่ามีมูลค่าประมาณ 40% ของสินค้าทั้งหมดที่จีนจะต้องส่งออก ฉะนั้นการที่จีนนั้นสามารถที่จะเรียกว่าตัดทางลัด ให้เส้นทางตรงนี้นั้นขนส่งสินค้าโดยที่ไม่ต้องไปอ้อม จากมหาสมุทรแปซิฟิกลงเข้าไปที่ช่องแคบมาลากา อันนั้นเป็นโจทย์ อันนั้นเป็นเป้าหมายที่ทำให้จีนเกิดความมั่นใจล่ะครับว่า จีนกับอาเซียนนั้นจะมีธุรกิจธุรกรรมภายในปี 2020 นั้นถึง 1 ล้านล้านเหรียญ เพราะว่าท่าเรือน้ำลึกที่เจาเพียวนั้นจะกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการที่จีนเป็นตัวชักนำนั้นจะมีอะไรบ้างในอนาคตครับ